ขอบสนาม TOP สิบ วันนี้ขอเสนอตอน สิบ จังหวะจับใบดำใบแดงโคตรแม่งน่าโมโหโคตรห้าประจำปี สองพันสิบเก้า และ ยี่สิบ อาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านพี่ๆทหารล่วงหน้าไว้ด้วยนะครับหากดูแลชอบใจชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยเด้อ อันดับสิบพี่คนนี้แกใช้ของขลังพลังลี้ลับเข้าปรับสู้มีครูบาอาจารย์ปกปักรักษายังไงหนาต้องใบดำนำลิ้วมาแน่นอนชูมือไว้ก่อนเอาแรกเอาชัยสุดท้ายจ่าหมายบอกดำทำเอาดีใจเก็บไว้ไม่อยู่เชิญดูท่าเต้นนี่ถ้าเห็นที่งานวัดเจอวัยรุ่นซันเน่แม้แค่ได้ใบดำแต่ก็ทำกูประหยัดไปสองปีอะ
ค่ำคืนเข้ายืนเดียวดายกอดปืนแนบกายอุ่นใจในลมหนาว ท้องฟ้ามีเดือนกับดาวติดตามตัวเข้าทุกราตรีการ
อันดับเก้าว่าอย่างสวยพอนะป่วยบอกใบดำก็ดีใจตลาดแตกขาแยกออกจากกันเกิดท่ามหัศจรรย์ทันทีประชาชีที่นั่งมองบอกใครเข้าน้องว่าเนี่ยลองเอาข้าวสารปาใส่อาการอาจหายไปก็เป็นได้นะ
เป็นพอทหารอดทนหากินกับปืนกลพิทักษ์ถิ่นแดนไทย กี่คนจะมาเข้าใจว่าเขาทำเพื่อใครเขาไม่ได้ทำเพื่อคุณ ดาวเดือนลอยเกลื่อนนภายิงให้ตก
อันดับแปดเปิดมานอนหมอบกระแตตุ๋ยคุยไม่รู้เรื่องนึกว่ามีเรื่องกับจิโกแล้วโดนรุมแต่ที่กลุ่มคือได้ใบแดงเรี่ยวแรงแม่งหายไปใจมันหายกายมันเหนื่อยเปื่อยอีกสองปีลักษณะนี้ต้องหิ้วปีกครับ
ทหารลูกหลานคนจนๆไม่กระเสือกกระสนก็เป็นแค่พลทหาร โชคดีแค่พิกลพิการก็พอได้เล่าขานเพราะลูกหลานอดทน
อันดับเจ็ดบิณฑบาตเสร็จหลวงพี่เสด็จมาจับใบใจไม่ค่อยสงบเมื่อเช้าก็ไปพบหลวงพ่อเพื่อขอพรมาแต่หน้าไม่ค่อยจะดีเหมือนมีอะไรอึดอัดตัดมาดูจังหวะหยิบไม่รีบไม่ร้อนท่องชินบัญชรไปสามจบตบด้วยแผ่เมตตาด้วยบุญที่ทำมาจึงแคล้วคลาดพลาดใบแดงดีใจแรงอย่างกระถูกหวยรางวัลที่หนึ่งน่าทึ่งสุดๆชีวิตไม่สะดุดกลับบ้านได้จ้า
อับจนเขาก็ยังเจียมตัวเพราะกลัวไม่เจอว่าลูกปืนจะวิ่งชน ก็จับปืนยืนด้วยเหตุผลเพราะหวังว่าผู้คนคงพอจะเข้าใจ
อันดับหกนี่คือที่มาของคำว่าลมทั้งยืนปลั๊กหลุดทานหมดสลดทั้งกองพันขาสั่นยืนไม่ไหวใจเต้นอาหารเป็นพิษหงุดหงิดไม่มีสาเหตุสิ้นฤทธิเดชไปสองปีลักษณะนี้ต้องทำใจยาวๆแฟนสาวคิดถึงตายเลยเนี่ย อันดับห้าเชิญนิมนต์หลวงพี่ให้จับดีๆนะขอรับแล้วก็จับมายืนฟังยังไม่ทันได้ศึกดีพอพี่เขาบอกใบแดงใจแม่งก็สลายหายไปเลยยืนเฉยไม่ไหวน้ำตาตกในเลยหลวงพี่กูจากที่ต้องท่องชินบัญชรตอนนี้ต้องไปนอนในค่ายแล้วล่ะพี่
ค่ำคืนเข้ายืนเดียวดายกอดปืนแนบกายอุ่นใจในลมหนาว
อันดับสี่เอาเสื้อคลุมหัวกลัวรู้ความจริงพอคำว่าทหารบกผลัดหนึ่งวิ่งดังปุ๊บใจแม่งก็ยังดีชูมือวันนี้คือดีใจถ้าได้ไปเข้ากรมก่อนจะจมดินในเสี้ยววินาทีเมื่อคิดดีๆว่ากูโดนแดงขาเขอแม่งก็หมดแรงเองให้นักเลงแค่ไหนก็ต้องแบกปีกเข้าไปอยู่ดีครับภาวะช็อกภาวะช็อก
ท้องฟ้ามีเดือนกับดาวติดตามตัวเข้าทุกราตรีการ เป็นพอทหารอดทนหากินกับปืนกลพิทักษ์ถิ่นแดนไทย กี่คนละจะมาเข้าใจว่าเขาทำเพื่อใครเขาไม่ได้ทำเพื่อคุณ สบาย ดาวเดือนลอย
อันดับสามให้เป็นพระเป็นเจ้าแต่เจอคำว่าผลัดหนึ่งเข้าไปอย่างไรก็อารมณ์เสียร้องเฮียสินกระจายควบคุมไม่ได้เป็นภาวะร่างกายตอบรับสุดเลยครับคำนี้ไม่ว่าอาชีพไหนใหญ่อย่างไรเจอคำว่าผลัดหนึ่งเข้าไปเสียอาการแม่งทุกคน
ทหารลูกหลานคนจะจนไม่กระเสือกกระสนก็เป็นแค่พลทหาร โชคดีแค่พิกลพิการก็พอได้เล่าขานให้ลูกหลานอดทน อับจนเขาก็ยังเจียมตัวไอ้กลัวนะกลัวว่าลูกปืนจะวิ่งชน
อันดับสองเหลือกันอยู่สองคนเผชิญสถานการณ์กดดันไม่เธอก็ฉันและไปเป็นทหารนี่นึกภาพเราเข้าไปอยู่ตรงนั้นขาคงสั่นใจคงเต้นเหมือนเล่นรถไฟเหาะตีลังกาถ้าลองบอกว่าเป็นทหารเงินเดือน
จะจับปืนยืนด้วยเหตุผลก็หวังว่าผู้คนคงพอจะเข้าใจ
สามหมื่นห้าพัน คลิปบ้าๆนี่ไม่มีอีกแน่นอนครับแม่งดีใจกันหมดน่ะเผลอๆไม่ต้องจับฉลากเลย
อะไร ติดแล้วจะมีอะไรถ้าเข้าไม่ได้เป็นพลทหารอดทน
อันดับหนึ่งมาหลวงพี่อีกคนต้องชนปัญหาว่าจะกลับวัดหรือเข้ากรมตอนสิ้นปีดอกนี้ลุ้นสุดๆก่อนหยุดแรงงานมีการไหว้ก่อนอย่าร้อนนะครับแล้วก็รับผลชนข้าวแดงใจแม่งสลายโยนจีวรได้คงโยนไปแล้วเสือกแคล้วแต่ไม่คลาดคนดูบรรยากาศก็ขำสิครับไอ้เหี้ยพระยังหลุดสุดๆเลยพี่แต่ยังไม่จบดีจากเมื่อกี้มีสติสตังยังยืนได้กลายเป็นว่าความเครียดแม่งครอบงำขาแขนเลยค้ำไม่ไหวต้องให้ดมยาพาสติกลับมาที่เก่าและก็เข้าเช็คความดันขอให้ท่านจงไม่เป็นอะไรนะครับ
ค่ำคืนเข้ายืนเดียวดายกอดปืนแนบกายอุ่นใจในลมหนาว ท้องฟ้ามีเดือนกับดาวติดตามตัวเข้าทุกราตรีกาล เป็นพอทหารอดทนหายิงกับปืนกลพิทักษ์ถิ่นแดนไทย กี่คนจะมาเข้าใจว่าเขาทำเพื่อใครเขาไม่ได้ทำเพื่อคุณ ททหารลูกหลานคนจะจนไม่กระเสือกกระสนก็เป็นแค่พลทหาร
และนี่คือขอบสนามท็อป สิบหากดูและชอบใจโปรดกดหัวใจให้เราด้วยนะจ๊ะและกลับมาพบกับขอบสนาม
โชคดีแค่พิกลพิการก็พอได้เล่าขานให้ลูกหลานอดทน
TOP สิบได้ใหม่ตอนหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีจ้ะ
อับจนเขาก็ยังเกียมตัวไอ้กลัวนะกลัวว่าลูกปืนจะวิ่งชนแต่จับปืนยืนด้วยเหตุผลก็หวังว่าผู้คนคงพอจะเข้าใจ ดาวเดือนลอยเกลื่อนท้องฟ้ายิ่งให้ตกลงมาติดบ่าในสบายดาวเดือนลอยเกลื่อนนภายิ่งให้ตกลงมาติดบ่าก็มากมายติดแล้วจะมีอะไร ติดแล้วจะมีอะไรถ้าเข้าไม่ได้เป็นพลทหารอดทน